กูจะให้มึงนั่งดูคนอื่นกินอาหารกับมือเน้นๆ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก นี่คือสิ้นปี สิ้นปีเหมือนสิ้นใจมึงเข้าใจยัง
<laughs> โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยครับผมผมเป็ดนะครับ
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนไปแปรงฟันก่อนมึง
อะไรมึงอะต้องพูดลิตเติ้ลลีนออน
อะไร มึงอะไปแปรงฟัน
มึงอะมึงอะมึงอะเหม็น
มึงอะไปแปรงฟันก่อนเข้าหลังอะ
นั่งเฉยยังเหม็นเลยมึงอะ
เอากูไปก็ได้ก่อน
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้มึงงอนเหรอ
งอนเด้
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ส่งคลิปให้กูแล้วได้เงินนี่แบบปีกกล้าขาแข็งไม่มาถ่ายคลิปฟรีมึงอะ
เดี๋ยวมึงเจอเดือนละสิบคลิป
สองคลิปพอ <laughs> ให้มีตังค์อ่ะเข้าทุกคนก็คือว่าตอนที่เราถ่ายคลิปอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันคือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคมครับสองห้าหกสามก็คือว่าตอนนี้ครับทุกคนมันเป็นแบบเป็นช่วงที่ร้านอาหารต่างๆเนี่ยมันปิดพวกผมเนี่ยไม่สามารถหาข้าวคั่วกินได้ไม่สามารถหาส้มตำกินได้วันนี้ลองแล้วป้าเฟิร์นก็ปิดคือปิดหม่
ใช
ดต้องไปกินในห้างไปกินอาหารฝรั่งซึ่งแบบไม่ใช่มันไม่ใช่สไตล์อะครับทุกคนสไตล์พวกเราต้องแบบข้าวคั่วส้มตำอะแล้วก็มีเรื่องสำคัญหนึ่งก็คือมันจะสิ้นปีแล้วก็คือโบนัสใกล้ออกแล้ว โบนัสห้าร้อยบาท
กูไม่ถ่ายถ่ายคน
ห้าพัน
ไม่กูกลับบ้าน
หมื่นหนึ่ง
กูกลับบ้านดีกว่า
สองหมื่น
กลับบ้านดีกว่า
สามหมื่น
รองเท้าอีกข้างอยู่ไหนวะ
สามหมื่นห้าสี่หมื่นห้าหมื่น
โอเคถ่ายต่ออ่ะต่อไปเป็นคลิปไหนเดี๋ยวกดให้
ห้าห้าหมื่นเลยเหรอห้าหมื่นเลยเอาจริงห้าหมื่นเลยเหรอ
เดี๋ยวกดให้ ต้องห้าหมื่นหรอปะ
ห้าหมื่นเลยเหรอสี่หมื่น
เออ ไม่ได้จ่ายมาทั้งปีเลยนะ
จ่าย จ่ายอยู
ไม่ได้จ่ายมาทั้งปีเลยนะ
่ มึงไอ้พูดงั้นเดี๋ยวคนเขาเข้าใจผิด
เข้าใจถูกแล้วครับน้องๆทั้งเดือนเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเลย
เดี๋ยวคน คือน้องๆคือ บริษัทไหนต้องการเด็กออยไปทำงานไหมครับติดต่อผมมานะครับผมยินดีแบบฝึกสอนงานให้เลยนะเอาจริงคือใครก็ได้เอามันออกจากบริษัทผมทีรับมันไปทำงานหน่อยเออเอางี้เดี๋ยววันนี้กูมี challenge ให้มึง
อะไร
เป็นสิ่งที่แบบเราทำบ่อยมากแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้
อืม
วันนี้ผมเจอออนตั้งแต่ประมาณบ่ายสองใช่ไหมกินข้าวตอนบ่ายสามตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นะตอนนี้ครับทุกคนเป็นเวลาประมาณแบบสามสี่ทุ่มคือเป็นเวลาอาหารของไอออนแล้วเดี๋ยววันนี้กูจะให้มึงนั่งดูคนอื่นกินอาหารถ้ามึงทนได้มึงเอาโบนัสไปโอนสด
อืม เอ้า
ทนให้ได้นะสิบคลิป
ทนได้อยู่แล้วธรรมดามากแค่เนี้ยเรื่องจิบจอย
สิบคลิป
อ๋อ
ชัวร์
ชัวร์
ทุกคนคิดว่าออนทำได้ปะมันทำไม่ได้หรอกไปรอดูเจอกันครับ มาครับทุกคนคลิปแรกครับจากน้องกวลินกุณรงค์คืนนี้บอกก่อนกูเป็นคนเลือกคลิปเองกับมือเน้นๆพอยังเพื่อนทนให้ได้
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวกูจะเปิดไม่จบคลิปแต่ว่าเดี๋ยวกูจะให้มึงดูแล้วกันเดี๋ยวกูปิดตอนไหนปิดเลยพร้อมไป
โอเค
โอ้โห
อ้าว โอ้ my god อยากกิน
อืมแล้วรอเขาจิ้มกับซีฟู้ด มาแล้วมาแล้ว ซีฟู้ดดิ เอ้าแล้วน้ำจิ้มมาทำไมครับไม่ไม่จิ้มอ่ะไม่เข้าใจ <laughs> เกือบดีแล้วขาดน้ำจิ้ม
ถ้าจิ้มมันจิ้มเมื่อกี้นะโอ้โหน้ำตาแตกแน่
<laughs> อะไรคือบ้านจิ้มเหรอโอเคอุ้ยอันนี้น่ากินเนี่ยอร่อยสุดหยอกเล่นครับ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกอุ๊ย
อาหารพี่เป็ดครับ
<laughs> อาหารพี่เป็ดครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงต้องต้องมีตัวช่วย
อะไร
กูหิวมากเลยไม่ได้สปอนเซอร์ซื้อมาเอง อืมเอาไปยี่สิบก่อน
คลิปแรกนะ
คลิปแรก
แล้วหยิบไปจากกระเป๋ากูด้วยถูกปะ
ของกูอ่ะต่อไปครับจากน้องไก่ไก่ไงไม่หิวให้รู้ไปพี่เป็ดบอกเลยคลิปนี้แตกชัวร์สิบห้าวิ ปูให้ปะ อือหือ เฮ้ยมันคืออะไรวะ หมูเหรอ หมูปะ หมู
หมูเหรอ
หมู
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้เป็ดทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยทุกคนวันนี้มันแข็งแกร่งว่ะ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกนี่คือสิ้นปีสิ้นปีเหมือนสิ้นใจมึงเข้าใจยัง
<laughs> ต้องไปร้อนเงินจริงไงแหละย้อยอ่ะต่อไปครับจากน้องตาหวานต้องชูเห็นชอบกินส้มตำอืมปูปลาร้าปะตำไทย
ไม่นะ ไม่ไม่ได้ปูปลาร้าด้วย
อืม
หืมกูได้กลิ่นอ่ะ
โอ้คือแซ่บจริงเนี่ยดูเหงื่อดิ
ไม่ได้เปิดพัดลม
คำแรกเหงื่อแตกเลยอะ
อืม
โอ
อืม้
วันนี้พร้อม มันเผ็ดพริกผงอะ
อาปากอาปากอาปากตามเขาอาปากเขาเข้าปากอะ
บอกไม่ถูกอะ มันเผ็ดพริกผง
อ่า เขาอ่า
เผ็ดแล้วมันเผ็ดนานอะเผ็ดอยู่นานอะ
แบบลิ้นทำไม อืมเผ็ดน้ำเอาแล้วออน อืม มึงเคี้ยวลิ้นทำไม เฮ้ยทุกคนยังทนไหวว่ะมึงไหวว่ะ
ขอขอน้ำที่เผ็ด ไม่ได้กินกูหรอกเพื่อน
สามคลิปผ่านไปต่อไปคลิปที่สี่จากน้องธัญพรสิทธิโคตรนะครับขอหน่อยนะส่งครั้งแรกอือหือกุ้งด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินเพราะแบบมีโควิดใช่ป่ะกุ้งสุกก็กินได้ถูกไหม
กุ้งมันทะลักเยอะๆจ้า
อื ม
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนค่ะนี่น่ากินไหมคะมันเยิ้มๆจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะ
อือหือเป็น ดูมันดิ
อืม
อย่าร้องอึ๊บ
มันกุ้งของแบรนด์เชฟค่ะทุกคนค่ะเป็น มันกุ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะนี่
อุ้ยมีมันกุ้งด้วยเพื่อน อือหือ
อืมมันแบบเยิ้มๆจุกๆกันเลยค่ะ
อุ้ย อุ้ย
Oh my god
อืม
อ้าว
อร่อยมาก
ไม่อะ
อร่อยด้วยเข้าปากไปนิดนึงแล้ว
โอ้อร่อยวะ
ห้าร้อยเหลือสี่หมื่นกะเดี๋ยวกูเลือกชิ้นใหญ่ให้
ร้อยหนึ่งขายต่อ
เอาไว้หนึ่ง
ห้าสิบไปห้าสิบ
ต่อเก่งไอ้ดอกไม่ต้องแดกมึงอะ
<laughs> ยังไม่ได้กินกูหรอกคำนี้บอกเลย
ต่อไปครับจากน้องสอสมรสายบันเทิงหมูหันยั่วๆจ้า
เนี่ย
อืม
อุ้ยนี่น่าจะน่าจะกรอบนะ
หมูหันหน้าเมืองนะฮะ
คิดถึงน้อง
น้องอะไรมึง
น้องหมูหัน
ดูน่าจะกรอบนะดูดิ
จัดไป
ใช่ป่ะพี่โอ้โห
อืม
อืมอันนี้แบบแบบ สไตล์ไทยอะที่แบบไม่ไม่มีหนังเนาะ
อืม
ไอ้ที่แบบไม่มีมันติดหนังอะอือหือ
เออ
อือหื สั้นไป
เร็วจัง
เสียดายสั้นไปนิดนึงน่ากินครับ
อ๋อเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ
ห้าร้อย
ร้อยเดียวเท่านั้นแหละ
เสร็จเลยยังติดปากอยู่เลยสั้นเก็บไว้กินเหรอ ต่อไปครับจากน้องกิมภูรินนะครับส่งมาเลยคลิปแล้วไม่เคยได้ออกคลิปโอ้ยคลิปนี้ได้ออกเลยน้องจะปล่อยโอ้วันนี้บอกเลยครับทีเด็ด
น้ำลายใหญ่เลย
น้ำยาใหญ่แล้ว
<laughs> กินค่ะ
อือหือ อือหือ
อืม เด็ดมาก
อร่อยปะ ขนลุกแล้วตอนนี้ ยัง
เฮ้ยมึงขนลุกเหรอ
ไม่
อือหือ
กูจะไม่ไหวแล้วนะ
บักแครอท
อย่ากินหมดดิเหลือให้กูบ้าง
อืม
ห้าร้อย
ไม่
ทำไมวันนี้มันแข่งขันทุกคนปกติแม่งต้องแบบกินแล้วนะปกติมึงแบบเอ้ยเนี่ยร้องไห้ดิมึงเป็นไรมึงเป็นอะไร
หิว
acting หมดทำไมน้ำตาออกง่ายจัง
กูเสียใจที่มึงทำกับกูแบบนี้
ไม่อยากเล่นก็กลับไปไม่ได้เงินแค่นั้นเอง
เล่นต่อเปิดต่อไปโอ้ ต่อไปกูตายแน่
จากแบงค์ชาติอุ่นคำเหรอน้ำลายแตก
โอ้ ไม่ไหว
อันนี้ก็เป็นพี่ไอนะครับพี่ไอติดตามได้ไอริชจุดหกห้าพี่ไอซี่กินยั่วๆจ้า
ยำปูไข่ดองยั่วๆจ้า
ช่วงนี้กินไม่ได้ด้วยเนี่ยโคตรอยากกินเลยแต่
ราดน้ำยำลงไปค่ะ
โคตรอยากกิน
อยากกินมาก
ไข่แบบ
เมื่อวันสองวันที่แล้วคือแบบอยากเข้าร้านแล้วอะ
ยั่วๆเน้นๆจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะดูค่ะ
โอ้ คำนี้มันดีมากแม่
อ
ไม่ไหวแล้วนะ
ืม
โอ้โหไอ้ชิก็ยังอยากกินเลยอะ
อร่อยมาก
ครับรู้แล้วครับ
เชื่อแล้วพี่
สายบัวค่ะ
อืม
อีกคำขออีกคำ
เลก็อร่อยนี่หว่าเศษเมื่อกี้
<laughs> โอ๊ยกินไปแล้วห้าร้อย
อะไรยังไม่หมดยังไม่ได้กินทั้งหมดเลยแค่แตะเฉย
กินกับผักชี
อืม อืม โอ้แซลมอน
แซลมอนก็มีค่ะ
ช่วงนี้ก็อยากกิน
ดีมาก
อ
ทำไมืทำไมกูถึงทรมานเองวะ
ม
โอ้โหมีกุ้งด้วยเมื่อกี้เลยอ่ะกูไม่ไหวแล้ว
อร่อย ห้าร้อยบาทแตกเดี๋ยวเราซักแตกสักสิบครั้ง
ทั้งถุงกี่บาทกูถามแค่นี้ทั้งถุงกี่บาท กูถามแค่นี้แหละ
เฮ้ยทนให้ได้ดิห้าหมื่น
อะไรวะ
ทนให้ได้อ่ะต่อไปครับจากน้องท่านอาร์ต เอฟ เอฟ นะครับน่ากินมากครับเป็ดเจอปูดองแตกอันนี้เจอกุ้ง
โอ้ โอ้ย
อันนี้ damage แรงมากโอ้โห
damage โคตรแรง
มึงเห็นกุ้งมาแช่น้ำปลา
เออโหของโปรด
โอ้ดูเสียงดิ
หืม
โอ้โห
พี่ หนูขอคำหนึ่งได้ไหม
โอ้ย
กูไม่ไหวแล้ว คือลือมากคือลือคือลือเลย
เบียร์กูยังหิวแทนเลยเอ็งยังหิวตามเลย เราดูกุ้งเราดูกุ้งโอ้โหแซลมอนก็น่ากิน อยากกินแต่กินไม่ได้
โอ้ยทรมาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
มาแล้ ว โอ้มันดีมากแม่มันดีมากแม่กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
พันหนึ่ง
โหราคาขึ้นเหรอ ราคาขึ้นเหรอก็ได้วะแกหิว
พันหนึ่ง แตกสองพันห้าผ่านไปแล้วครับทุกคน
ไม่เป็นไรกูยังเหลืออีกเท่าไหร่นะ
เอาไหมโบนัสห้าร้อย อืมโบนัสห้าร้อย
กูกลับบ้านเลยทันปะ
ไม่ใช่ฟังก่อนโบนัสห้าร้อยมึงกินในพันห้าเอาไปพันหนึ่งกูไม่ได้บอกว่าจะให้โบนัสห้าหมื่นกูแค่บอกถามว่าเอาห้าหมื่นใช่ไหม
อ่ะเหลือแปดร้อยเท่าไหร่วะ
เก็บเก็บไว้ข้างนู่นเถอะ ต่อไปครับจากน้องจิตรดาพลแสนนะครับส่งครั้งแรกจากแฟนตัวยงพี่เป็ด โอ้โห เอ้ยหมูกระทะเนี่ยเปิดลงมา <laughs> อย่าร้องไห้ไอออน
ไม่ ไม่ไหวแล้ว
อ่าคลิปท้าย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 
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อ่ะต่อไปครับจากน้องทิชาฝากเลยค่ะ
มึงเลือกมานี่คือฆ่ากูชัดๆเลย
ทีเด็ดทีเด็ดล้วนๆบอกเลยโอ้โหเชี่ยหอยตัวใหญ่ด้วยใช่ป่ะ
มาก หอยตัวเท่าเกือบเท่ามะนาวอ่ะดูดิ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ดูน้ำปลาร้าดิโคตรดี
อันนี้กินได้เหรอวะ
กินได้ ไหวไหวไหว
เฮ้ยกูอยากกินวะ
ไหวไหว ไม่ไหวแล้ว
เอ้ย อย่าร้องไอออนโอเคพอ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 โอเคโอเคโอเคปิดคลิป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 โอเคไม่ไม่กิน ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
จริงๆมีคลิปอีกครับทุกคนแต่แบบมันไม่ไหวแล้วทุกคนพอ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 มึงไม่ต้องให้กูก็ได้แต่ก็ให้โบนัสเพิ่มมาไม่ต้องจ่ายกูค่าอาหารนะค่าเทโต้ไม่ต้องจ่ายครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วกันนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าเออผมเนี่ยเป็นหัวหน้าที่ดีที่แบบ
ค่าทางด่วนยังไม่พอเลย
ให้โบนัสพนักงานคือจริงๆว่าบริษัทพนักงานผมอะได้โบนัสทุกคนนะครับไม่ต้องห่วง
โอ้ยซีโอจนแน่เลยให้โบนัสขนาดเนี้ย
เออ
มีตังค์กินข้าวไหมเนี่ยพวกเนี้ยไม่มีแล้วเหรออ่ะ
ไม่ไม่ไม่มี
กูเป็นพนักงานที่ดีเก็บไปกินข้าวนะซีโอ
เอ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าให้อีกเดือนหน้าให้สี่สิบคือออนเนี่ยเข้าทำงานเนี่ยตอนเดือนกุมภาใช่ไหมเดี๋ยวพอครบปีนึงเนี่ยบริษัทเรามีนโยบายขึ้นเงินเดือนให้จากตอนนี้เงินเดือนสองร้อยก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบ บอกเลยใครไม่หมดมึงทนรวยหน่อยอ่ะบอกเลยทำกับกูอ่ะทนรวยหน่อย
กูจะไปเลี้ยงผู้ชายกี่คนดีวะ
มึงต้องทนรวยหน่อยอยู่กับกูอ่ะมึงทนรวยไหวปะล่ะทนรวยไหวก็ทนไปทนไม่ไหวก็ลาออกเพราะมันรวยมีเงินใช้เยอะไปครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยคลิปที่ลงวันนี้น่าเป็นวันปีใหม่แล้วก็ช่วงนี้โควิดก็ถ้าใครแบบไปที่ไหนอะไรเงี้ยไปที่แบบมีคนอะไรเงี้ยก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยพวกของดงของดิบเนี่ยถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงกินของสุกดีกว่านะครับ
เบาได้เบา
ใช่มึงอย่าร้องไห้ดิ
พากูไปกินข้าวเลยสัตว์
ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไม่ออกมาเจอแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาก่อนทุกคนสวัสดีปีใหม่ครับเอ้ยสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลย
ไอ้ควายไอ้ควายไปกินข้าว